ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปรมาจารย์กุ้ยหยวนไม่คาดหวังว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ดังนั้นมันจึงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เป็นไปไม่ได้ วัฏจักรท้าพิภพเป็นวัฏจักรที่มีอายุน้อยมากมันไม่มีทางควบคุมแน่นห้วงอวกาศที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ถึงต่อให้กลุ่มดาวในอวกาศจะอุดมไปด้วยพลังงานแต่พลังงานเหล่านั้นไม่ควรควบแน่นได้ในระดับนี้ ปรมาจารย์กุ้ยหยวนไม่เชื่อว่าสิ่งที่กูหลิงสู้รายงานจะเกิดขึ้นจริงในวัฏจักรท้าพิภพ ฝ่าบาทข้ากำลังมองเห็นมันด้วยตาทั้งสองข้าง กูหลิงสู้พยายามยืนยันขอฝ่าบาทได้โปรดเชื่อข้าและนำข้อมูลนี้ไปใช้วิเคราะห์สถานการณ์เพื่อการตัดสินใจในขั้นต่อไป ปรมาจารย์กุ้ยหยวนเงียบลงไปครู่จากนั้นมันก็กล่าวขึ้นว่าเจ้าตรวจดูสิว่าสิ่งที่พบเห็นเป็นม่านพลังป้องกันของกลุ่มดาวแห่งนั้นหรือไม่ เพคะฝ่าบาท กูหลิงสู้รับบัญชาจากนั้นนางก็เพ่งมองไปยังกลุ่มดาวในระยะไกล ในขณะที่เพ่งสังเกตอยู่นั้นจู่ๆกูหลิงสู้ก็นึกถึงเรื่องราวของเฉินเซี่ยงที่นางได้รับรู้มาจากความทรงจำของกูหลิงสู้ตัวตนอื่น ครั้นแล้วนางก็รู้สึกว่าม่านพลังที่ปรากฏของกลุ่มดาวเบื้องหน้ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเฉินเซี่ยง นางติดต่อหาปรมาจารย์กุ้ยหยวนเพื่อยืนยันเรื่องม่านพลังป้องกันของกลุ่มดาวแต่ถึงกระนั้นนางไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าเฉินเซี่ยงอาจมีความเกี่ยวข้องกับม่านพลังนี้เพราะนางตระหนักได้ว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะไม่เชื่อนางเนื่องจากปรมาจารย์กุ้ยหยวนมองว่าเฉินเซี่ยงไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะทำอะไรแบบนี้ หลังจากวิญญาณต้นกำเนิดของหวังชิงซวนทะยานออกห่างกลุ่มดาวได้พอสมควรเขาก็พบว่าม่านพลังที่ปิดล้อมกลุ่มดาวมีลักษณะคล้ายกับฟองอากาศขนาดใหญ่ยักย้าย ก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงคล้ำที่มาจากอาณาเขตดาราปีศาจยังคงพุ่งตรงเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูงก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงคล้ำนี้มีการหลอมรวมแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ขนาดเล็กหลายแห่ง ทำให้มีพลังงานกล้าแกร่งเทียบได้กับดาวฤกษ์นับหมื่น แท้จริงแล้วก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงคล้ำเป็นพลังคำสาปที่เรียกว่าสาปสวรรค์กุ้ยหยวน พลังสาปสวรรค์ หวังชิงส่วนอุทานด้วยความตกใจหลังจากมองเห็นก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงคล้ำเขาก็จดจำเอกลักษณ์ของมันได้ หลังจากที่เขาพูดจบพลังสาปสวรรค์กุ้ยหยวนก็ได้พุ่งชนกับม่านพลังป้องกันที่ดูคล้ายฟองอากาศขนาดใหญ่ สาปสวรรค์กุ้ยหยวนมีพลังเทียบเท่าดาวฤกษ์หมื่นดวงแต่เมื่อปะทะกับม่านพลังป้องกันลักษณะฟองอากาศมันก็เหมือนก้อนกรวดที่ตกลงไปในทะเลสาบขนาดใหญ่และเกิดการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อได้เห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวหวังชิงซวนและกูหลิงสู้ต่างก็ต้องตกตะลึงจนนิ่งงันแน่ล่ะว่าทั้งสองตระหนักดีถึงความน่ากลัวของพลังสาปสวรรค์กุ้ยหยวนแต่ปรากฏว่ามันหายลับไปโดยไม่มีผลกระทบอันใดเกิดขึ้น ปรมาจารย์กุ้ยหยวนรับรู้ได้ว่าพลังสาปสวรรค์ของมันถูกสยบลงอย่างทันทีทันใดและมันตระหนักได้ว่าสิ่งที่ยับยั้งมีความทรงพลังอย่างยิ่ง กูหลิงสู้รีบถอนตัวออกมาเร็วเข้าเจ้าจะต้องอยู่ห่างจากที่นั่นเอาไว้ ปรมาจารย์กุ้ยหยวนสั่งการผ่านตราสื่อสาร ฝ่าบาทข้ายินดีจะสอดแนมอยู่ใกล้ๆกับเป้าหมาย เพื่อที่พวกเราจะสามารถรับรู้สถานการณ์ของวัฏจักรท้าพิภพได้แน่ชัด กูหลิงสู้กล่าว ไม่จำเป็น ปัจจุบันข้ามีเป้าหมายสำคัญเป็นการลดทอนความแข็งแกร่งของขุมกำลังในวัฏจักรท้าพิภพและเร่งการพัฒนาอเวจีดาราอีเทียน ปรมาจารย์กุ้ยหยวนกล่าวก่อนหน้านี้พวกเราเพิ่งประสบความสูญเสียที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลและสิ่งที่เกิดในปัจจุบันมันทำให้ระบุได้ว่าวัฏจักรท้าพิภพมีขุมกำลังลึกลับซ่อนตัวอยู่ ฝ่าบาท ท่านกำลังกังวลถึงฝ่ายตรงข้ามหรือเพคะ กูหลิงสู้ถามอย่างประหลาดใจ ใช่ข้ากำลังกังวลจริงๆเพราะเห็นได้ชัดว่าวัฏจักรท้าพิภพไม่ใช่ธรรมดาและที่สำคัญมันกำลังหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะ ปรมาจารย์กุ้ยหยวนกล่าว เมล็ดพันธุ์วิถีบ่มเพาะนั้นเป็นรูปแบบใด กูหลิงสู้ถามอย่างไม่เข้าใจมันเป็นรูปแบบเดียวกับเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ หากต้องการควบคุมแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ก็จำเป็นต้องฝังเมล็ดพันธุ์วิถีบ่มเพาะเข้าไปข้างใน ที่นภาศักดิ์สิทธิ์ได้มีการรวบรวมเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์และสร้างเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพสูง เพื่อใช้ฝังตัวในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ ปรมาจารย์กุ้ยหยวนกล่าวอย่างไรก็ตามเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะที่วัฏจักรท้าพิภพกำลังหล่อเลี้ยงมีระดับคุณภาพสูงมากและแม้กระทั่งภาษักก็ยังหาเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะระดับนี้ได้ยากมาก กูหลิงสู้ต้องตกตะลึงจนนิ่งงันเป็นเพราะนางรู้ว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนพยายามสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะระดับนี้มาตลอด แต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จ การที่นภาศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยดาวปีศาจก็เป็นเพราะหลายคนล้มเหลวในการสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะคุณภาพสูงดวงดาวในนภาศักดิ์สิทธิ์ส่วนมากมักมีเจ้าของ ดังนั้นข้าจำเป็นต้องใช้ดวงดาวหรือกลุ่มดาวในวัฏจักรอื่นๆทำการทดลองเพราะมันยังอ่อนแอและสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า ปรมาจารย์กุ้ยหยวนกล่าวนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับขุมกำลังลึกลับของวัฏจักรท้าพิภพ เข้าใจแล้วฝ่าบาทข้าจะล่าถอยทันที กูหลิงสู้กล่าวผ่านตราสื่อสาร นางหันไปมองดูกลุ่มดาวขนาดใหญ่ก่อนจะเหาะทะยานจากไป ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังคงเฝ้ารอการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพโดยไม่รู้ว่ากูหลิงสู้อีกตัวตนได้ปรากฏตัวขณะที่ปรมาจารย์กุ้ยหยวนตัดสินใจล้มเลิกการโจมตีเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ บัดนี้เตาเทพท้าพิภพขนาดขุนเขามีการสั่นสะท้านอย่างต่อเนื่อง โดยที่เมล็ดพันธุ์ท้าพิภพที่อยู่ภายในมีขนาดใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดที่ก็สำเร็จ เฉินเซี่ยงโพล่งขึ้นทันทีที่เห็นว่าเตาเทพท้าพิภพสงบลง เขาควบคุมให้กระจกเทพ6วิถีย่อตัวลง จากนั้นจึงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เปิดฝาเตาเทพท้าพิภพทันใดนั้นทุกคนจึงมองเห็นดวงผลึกขนาดมหึมาลอยออกมาและนี่คือเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ มันใหญ่กว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เสียอีก หวังชิงซวนอุทานอย่างตกใจ ต้องทราบด้วยว่าเฉินเซี่ยงตั้งใจจะฝังเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพเข้าสู่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์แต่ทว่าเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพที่บ่มเพาะขึ้นมามีขนาดใหญ่กว่าแหล่งกำลังอำนาจพลังรังสรรค์เสียอย่างนั้น ในขณะที่เฉินเซี่ยงเทพเซียนสรรสร้างและหวังชิงซวนกำลังตกตะลึงอยู่นั้นแหล่งกำเนิดอำนาจพลัง รังสรรค์ที่ใจกลางกลุ่มดาวก็ได้พุ่งตัวเข้าหาเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพพร้อมผสานตัวเข้าสู่ด้านใน อย่าบอกนะว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ผสานตัวเองเข้าไปในเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวอย่างประหลาดใจ ใช่แล้ว ยามนี้กลุ่มดาวทั้ง7ก็กำลังจะเข้าผสานเช่นกันพวกเราต้องออกห่างจากตรงนี้กันก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากการผสานเสร็จสิ้นที่นี่จะเป็นกลุ่มดาวที่ทรงพลังที่สุดในวัฏจักรท้าพิภพและมันจะก่อกำเนิดสรรพสิ่งที่ทรงพลัง กล่าวจบเขาก็กระโดดขึ้นไปบนกระจกเทพวิถีทางด้านหวังชิงซวนและเทพเซียนสรรสร้างก็ได้กระโดดตามขึ้นมา หลังจากนั้นน้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ทำการทะลุมิติออกห่างจากตำแหน่งดังกล่าว ด้วยเวลาเพียงไม่กี่วันกลุ่มดาวที่ทรงพลังที่สุดในวัฏจักรท้าพิภพก็ได้ก่อกำเนิดและยามนี้ได้มีกลุ่มดาวอีกหลายสิบแห่งเคลื่อนที่เข้าไปยังมหากลุ่มดาวแห่งนั้น ปกติแล้วการผสานรวมตัวของกลุ่มดาวจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า100 ปีแต่ทว่ามหากลุ่มดาวแห่งนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ข้าจะเรียกมันว่าอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อหากวนวิเย่เพื่อรายงานสิ่งที่เกิดพร้อมกับบอกให้นางส่งกลุ่มสำรวจมาที่นี่อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ ทางด้านของหวังชิงซวนและเทพเซียนสรรสร้างยังคงตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดซึ่งทั้งสองสามารถคาดการณ์ได้ว่าภายในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังถือกำเนิดเป็นจำนวนมาก หลังจากพูดคุยกับกวนอเวียเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงก็หลับตาลงตรวจสอบหลักฐานพลังของตนเอง ก่อนหน้านี้หลักฐานพลังของเขามีสายสัมพันธ์วัฏจักร4ดวงแต่ปัจจุบันสายสัมพันธ์วัฏจักรของเขาหายไป เฉินเซี่ยงต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่อตรวจสอบหลักฐานพลังอย่างละเอียดเขาก็รู้สึกว่าสายสัมพันธ์วัฏจักรของเขาเข้าไปอยู่ในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ หลักฐานพลังของข้าไม่ได้เสื่อมถอยลงหรือว่าหลักฐานพลังและสายสัมพันธ์วัฏจักรของข้ามีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไป เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่เบื้องต้นเขาพบว่าหลักฐานพลังของตนมีความเชื่อมโยงกับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับนี้โดยตรง หลังจากที่เฉินเซี่ยงค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างหลักฐานพลังของตนกับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเขาก็พยายามตรวจสอบมากขึ้นก่อนจะได้ค้นพบความเปลี่ยนแปลงอันน่ามหัศจรรย์ แม้ว่าสายสัมพันธ์วัฏจักรของเขาจะหายไปจากหลักฐานพลังของตนแต่มันเข้าผสานอยู่กับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับและบ่งชี้ว่าการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรของเขามีความแตกต่างออกไป ข้าจะต้องบ่มเพาะพลังไปพร้อมๆกับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับงั้นหรือ ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรด้วยการดูดซาบพลังงานเข้าสู่ร่างกาย แต่ปัจจุบันเขารู้สึกว่าตนเองอาจจะต้องบ่มเพาะผ่านกลุ่มดาวของวัฏจักรท้าพิภพ ในอดีตเมื่อเฉินเซี่ยงเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเองก็จะทำให้เฉินหยวนซินได้รับความแข็งแกร่งมากขึ้นตามไปด้วย แต่ในทางกลับกันเฉินเซี่ยงจะไม่ได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหากว่าเฉินหยวนซินหรือวัฏจักรท้าพิภพได้เสริมสร้างความแข็งแกร่ง หากว่ากันตามหลักเหตุและผลมันก็ไม่ควรเป็นเช่นนั้นเนื่องจากความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงมีผลต่อเฉินหยวนซินที่เป็นดวงจิตวัฏจักร ดังนั้นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเฉินหยวนซินก็ควรจะมีผลกระทบต่อเฉินเซี่ยงเช่นเดียวกัน หลังจากการก่อกำเนิดของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเฉินเซี่ยงก็ค่อยๆทำความเข้าใจได้ว่าเหตุใดการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเฉินหยวนซินจึงไม่มีผลกระทบต่อตัวเขาและนั่นก็เป็นเพราะตัวเขายังไม่ได้เชื่อมต่อกับวัฏจักรท้าพิภพอย่างลึกซึ้ง การก่อกำเนิดของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเทียบเท่ากับการเบิกหนทางเชื่อมต่อระหว่างเฉินเซี่ยงกับวัฏจักรท้าพิภพ กล่าวคือในอนาคตหากวัฏจักรท้าพิภพมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเฉินเซี่ยงก็จะได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มเช่นกัน ปัจจุบันมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์อยู่ภายในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเฉินเซี่ยงเรียกแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์นี้ว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท้าพิภพและหลังจากที่มันกลายเป็นแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ของวัฏจักรท้าพิภพเขาก็จะปล่อยให้มันได้บ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักร แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์สามารถบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรได้ด้วยตนเองและสายสัมพันธ์วัฏจักรของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นรูปแบบที่มีความพิเศษ เฉินเซี่ยงยังรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีสายสัมพันธ์วัฏจักรและเมื่อเขาปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าตรวจสอบเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้ค้นพบ สิ่งที่เขาค้นพบก็คืออาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีสายใยพลังเชื่อมต่อกับตัวเขา อย่าบอกนะว่าข้ากลายเป็นดวงชะตาของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง พี่ใหญ่การที่ท่านกลายเป็นดวงชะตาของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับถือเป็นเรื่องดีเพราะด้วยวิธีนี้ดวงชะตาของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจะไม่มีใครคุกคามได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวปนหัวเราะในอนาคตหากท่านสร้างอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับแห่งอื่นๆเพิ่มเติมมันก็ควรมีการเชื่อมต่อกับท่านในเงื่อนไขเดียวกัน ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าตนเองจะได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องทำสิ่งใด เฉินเซี่ยงกำลังนั่งอยู่กระจกเทพหกวิถียามนี้เขาบีบแขนและขาของตนก็ตระหนักได้ว่ากายเนื้อมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พี่ใหญ่เรื่องนี้ดูเหมือนโชคชะตาได้กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วเพราะกายเนื้อของท่านผสานกับองค์ประกอบวัฏจักรตั้งแต่เนิ่นๆน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวรอยยิ้มอย่างไรก็ตามองค์ประกอบวัฏจักรอย่างกระดูกไขกระดูกโลหิตและวิญญาณดวงชะตาเป็นสิ่งที่ใช้สร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์หากท่านสามารถดึงองค์ประกอบเหล่านั้นออกจากร่างกายได้ท่านก็จะสามารถสร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์ขึ้นมาและตัวตนนั้นจะคอยปกป้องอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับแทนตัวท่าน จริงด้วย หากข้าสามารถทำได้สำเร็จข้าจะสร้างกลุ่มดาวที่มีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์พร้อมกับสร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์ประจำการในแต่ละแห่ง เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างตื่นเต้น อาการบาดเจ็บของข้าหายดีแล้วอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับนี้ทรงพลังจริงๆเพียงข้าดูดซาบพลังงานของมัน ก็ทำให้ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว หวังชิงซวนกล่าวน้องชายยามนี้ข้าต้องออกเดินทางก่อนข้าตั้งใจว่าจะหาทางติดต่อกับผู้ฝึกฝนเซียนอมตะคนอื่นๆให้ได้การก่อกำเนิดของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับทำให้หวังชิงซวนเล็งเห็นศักยภาพของเฉินเซี่ยงได้ดีขึ้นซึ่งเขาเชื่อว่าในอนาคตเฉินเซี่ยงจะสามารถสร้างกลุ่มดาวอันมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ที่คล้ายกับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้มากขึ้น ผู้อาวุโสอย่างไรแล้วท่านจะต้องระวังตัวด้วย เฉินเซี่ยงพยักหน้า รักษาตัวด้วย เทพเซียนสรรสร้างกล่าวอำลาหวังชิงซวน หวังชิงซวนพยักหน้าแล้วจึงเหาะทะยานออกจากกระจกเทพหกวิถีทางด้านเฉินเซี่ยงกับเทพเซียนสรรสร้างไม่สามารถคาดเดาได้ว่าหวังชิงซวนจะตามหาเซียนอมตะคนอื่นๆด้วยวิธีใด เสี่ยวเฉินเจ้าจะไปที่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์อื่นๆเลยหรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถามปัจจุบันยังมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์อีกมากมายภายในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เหล่านั้นล้วนมีสายสัมพันธ์วัฏจักรรูปแบบพิเศษหากสิ่งเหล่านั้นบุกฝ่าออกมามันจะก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรง ปัจจุบันพวกเราไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเพราะอาณาเขตดาราสวรรค์ลับจะช่วยพวกเราสอดส่องกลุ่มดาวต่างๆหากมีกลุ่มดาวแห่งใดมีความผิดปกติอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจะเหนี่ยวนำและกลืนกินกลุ่มดาวนั้นๆเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างผ่อนคลายสิ่งนี้จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มดาว อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับทำได้ขนาดนั้นเชียวหรือ เทพเซียนสรรสร้างเผยสีหน้าตื่นเต้นและยินดีถ้าเช่นนั้นอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับก็เปรียบเป็นดั่งจักรพรรดิของกลุ่มดาวแห่งวัฏจักรท้าพิภพโดยจะควบคุมดูแลและสยบกลุ่มดาวที่ก่อปัญหา ปัจจุบันอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับสามารถจัดการได้ทั้งหมดแต่หากในอนาคตมีขุมกำลังนอกวัฏจักรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นเรื่องยากที่จะสรุปได้ เฉินเซี่ยงกล่าวและมองไปยังทิศทางของอาณาเขตดาราปีศาจยามนี้ข้าจะใช้พลังของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับทำลายล้างภัยคุกคามที่แฝงเร้นอยู่ตามกลุ่มดาวต่างๆให้หมดสิ้นโดยวัฏจักรท้าพิภพจะต้องไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอเวจีดาราอีเทียน การมีอยู่ของอเวจีดาราอีเทียนถือเป็นอันตรายยิ่งยวดเพราะมันสามารถบ่มเพาะสรรพสิ่งที่น่าสะพรึงได้หลากหลายชนิดประเภท เสี่ยวเฉินข้าไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ในเรื่องของอเวจีดาราอีเทียนข้าคิดว่าจะเก็บตัวฝึกฝนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งบ่มเพาะข้าจำเป็นต้องเร่งเสริมสร้างความแข็งแกร่งโดยเร็ว เทพเซียนสรรสร้างกล่าวพลางยื่นมือตบไหล่ของเฉินเซี่ยง ผู้อาวุโสท่านสามารถเก็บตัวฝึกฝนในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้ตามสะดวก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าเชื่อว่าการบ่มเพาะในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจะทำให้ท่านมีความก้าวหน้าที่รวดเร็ว ข้าเองก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เทพเซียนสรรสร้างยิ้มพยักหน้าถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อน กล่าวจบเทพเซียนสรรสร้างก็เหาะทะยานเข้าไปในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับทางด้านเฉินเซี่ยงได้ออกเดินทางไปยังกลุ่มดาวเทียนกวนเพื่อรับตัวหญิงกวงและเจียงเหวย หญิงกวงและเจียงเหวยเป็นเทพมารอี้เทียนที่ทรงพลังเฉินเซี่ยงต้องการความร่วมมือจากทั้งสองในการปะทะกับกองกำลังกุ้ยหยวน การปรับเปลี่ยนรากฐานพลังของเจียงเหวยเป็นไปอย่างราบรื่นและปัจจุบันเขาได้นับถือหญิงกวงเป็นท่านอาจารย์ของเขาแล้ว ในขณะที่กระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานไปตามห้วงอวกาศหญิงกวงกับเจียงเหวยได้พูดคุยและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานตามประสาคู่ศิษย์อาจารย์ซึ่งพวกเขายังไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะพาพวกเขาไปที่ใด จริงสินายน้อยพวกเราห่างหายกันไปนานพอสมควรแต่แล้วไฉนรากฐานพลังของเจ้าถึงไม่มีความก้าวหน้าบ้างเลย หญิงกวงกล่าวถามปัจจุบันเขาพบว่ากลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยงไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงเจ้าจะปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ไม่ได้อย่างน้อยๆเจ้าก็ควรแบ่งเวลาไว้สำหรับเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเองบ้าง เผอิญข้ามีหลายเรื่องที่ต้องเร่งจัดการท่านยังไม่รู้ว่าข้าเผชิญกับอะไรมาบ้าง เฉินเซี่ยงส่ายหัวและยิ้มก่อนหน้านี้ข้าได้จัดการกับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์หลายแห่งและยังได้ค้นพบความลับสำคัญของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์อีกด้วย หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์และยังพูดถึงกับพบเจ้าหวังชิงซวน เจ้าได้พบหวังชิงซวนอย่างนั้นหรือ ชายคนนั้นถูกผนึกในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้อย่างไร หญิงกวงค่อนข้างตกใจกับเรื่องนี้ ท่านรู้จักเขาด้วยหรือ เฉินเซี่ยงย้อนถาม แม้เซียนอมตะจะเป็นกลุ่มคนที่ลึกลับมากแต่หลายๆคนรู้ว่าในหมู่เซียนอมตะมีนิกายทรงพลังอยู่ซึ่งนิกายนั้นมีชื่อว่านิกายกระบี่ชิงส่วนและหวังชิงส่วนก็คือผู้ก่อตั้งนิกายกระบี่ชิงส่วน หญิงกวงกล่าวด้วยสีหน้าประหลาดใจข้าไม่นึกเลยว่าชายคนนั้นจะอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพเช่นกัน นายน้อยพูดเรื่องของชายคนนั้นต่อไป เฉินเซี่ยงพยักหน้าและพูดเรื่องของหวังชิงซวนต่อไปโดยเขาได้พูดถึงเรื่องที่หวังชิงซวนบอกว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนกำลังต่อสู้เพื่อบัลลังก์จักรพรรดิภาศักดิ์สิทธิ์องค์ที่5ปรมาจารย์กุ้ยหยวนต่อสู้เพื่อบัลลังก์จักรพรรดิอย่างที่คิดจริงๆหญิงกวงหรี่ตาแคบทำไมปรมาจารย์กุ้ยหยวนถึงมีศักยภาพมากพอจะแย่งชิงบัลลังก์จักรพรรดิ ดูเหมือนชายคนนั้นจะมีผู้สนับสนุนที่ทรงพลังหรือจะเป็นไปได้ว่ามันได้รับการสนับสนุนจากบรรพกาลแห่งนภาศักดิ์สิทธิ์
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ